สวัสดีค่ะทุกคน Phannee แม่โทมัส Family ค่ะ วันนี้แม่โทมัสออกมาเดินเล่นสนามบ้านนะทุกคน วันนี้ก็จะหนาวนะ ไม่มีหิมะ ก็จะหนาวแม่โทมัสให้ดู ทางด้านนั้นนะพระอาทิตย์ตกดิน เดินนะทุกคนนะ เดินรอบๆเนี่ย ไม่มีอะไรนะบ้านแม่โทมัสบ้านเก่า มันก็ช่วงนี้ก็จะไม่น่าอยู่นะเพื่อนๆเห็นไหมไม่มีอะไรอะนะถ้าเป็นหน้าสปริงก็จะอีกแบบ ไปดูทางด้านนั้นนะทุกคนแม่โทมัสไปดูพาไปดูช่วงหน้าบ้านโอเคนะคะทุกคน ไม่มีอะไรถ่ายก็ถ่ายนี้ได้หน่อยๆทุกคนนะบริเวณบ้านแม่โทมัสโอเคแม่โทมัสออกมาเดินเล่นนะทุกคน อากาศเย็นมากอะหลังบ้านแม่โทมัส ลมนะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรถ่ายให้เพื่อนๆดูนะทุกคน พาเดินชมเนาะ ชมวิวแล้วกันนะยามค่ำนะทุกคน ตอนนี้5 โมงเย็นนะเวลาของเยอรมันบ้านทุ่งหญ้านะทุกคน ทุ่งหญ้าของเยอรมัน ก็จะประมาณนี้นะบ้านแม่โทมัส ช่วง ฤดูหนาวนะทุกคน วันนี้หิมะแห้งนะทุกคน พระอาทิตย์ตกดินนะแม่โทมัสให้ดู ทางด้านหลังแม่โทมัสนะ เขาจะตกดิน อีกทิศหนึ่งนะทุกคนเห็นไหม ไม่ได้ทางนี้ แม่โทมัสจะอยู่อีกทางด้านหนึ่งมั้งทิศอะไรก็ไม่รู้ทิศใต้หรือเปล่าของเยอรมัน ดูนะแม่โทมัส ไม่มีอะไรหรอกทุกคน เดินรอบบ้าน ชมหิมะ แม่โทมัส เหงานะทุกคนนะ มันก็จะเหงาเหงานะทุกคน เหงามากนะทุกคน อยู่นอกเมืองเห็นไหมพระอาทิตย์ตกดิน ตกทางด้านนั้นนะทุกคน นู่น เงียบมาก ตกดิน อีกด้านหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวแม่โทมัส ขึ้นบ้านนะทุกคน ถ่ายแค่นี้ให้เพื่อนๆดู มันไม่มีอะไรนะ ทางด้านนี้เป็นโรงงานเหล็ก อันนี้กิ่งไม้นะทุกคน เดี๋ยวแม่โทมัส ก็จะเอามาเผานะช่วงทุกคน เผา แต่ตอนนี้ไม่เผานะ ช่วงฤดูสปริงอะ ฮะ บ้านแม่โทมัสไม่มีอะไรอะทุกคนนะ หลังบ้าน ก็จะเป็นสนามหญ้ากว้างๆ สนามหญ้า ไว้ปล่อยหญ้าไว้ตัดหญ้าให้พวกม้าพวก วัวนะทุกคนนะ เนี่ย ถ้าทาสีมันก็จะใหม่นะทุกคน ข้างนอกเก่าข้างในใหม่ <laughs> เดี๋ยว ให้ดูข้างหน้าบ้านนะทุกคน โอเคนะ อันนี้เป็นทางเข้านะทุกคน เข้าไปทางข้างหลังที่แม่โทมัส อันนี้ด้านหน้า พระอาทิตย์ตกดินนะทุกคน เห็นไหมที่เยอรมัน ไม่มีอะไรนะทุกคนนะ ต้นไม้เดี๋ยวก็จะปลิใบ เดือนหน้าทุกคน ฤดูสปริง จะพาไปเดินรอบหมู่บ้านทางด้านนั้นแม่ทอมก็ไม่เอานะมันหนาว ไม่มีใครก็เดินนะทุกคน เห็นไหม เสียงแกะเสียงลานะทุกคน เรียกแม่โทมัส เดินไปดู ไม่หลง ร้องนะทุกคน อันนี้ต้นไม้มันก็จะตายแล้ว เดี๋ยวปีหน้าเขาจะออกมาอีกนะทุกคน แตกใบอีก นะ เสียงดังนะทุกคน เหงา ชะเง้อมองแม่โทมัส หน้านี้ไม่น่าอยู่นะทุกคน นะ แม่โทมัสไม่มีอะไรนะทุกคน ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ แม่โทมัสเอาบรรยากาศหลังบ้านมาฝากเพื่อนๆทุกคน ชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้แม่โทมัสด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่โทมัสด้วยอ่ะ ช่อง Phannee แม่โทมัส Family อ่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ